วันนี้น้องมีอามาตัดเล็บค่ะ ดูดูดูตัดเล็บ ปึ้ง โอ้ เก่งมากๆเลย เอ๊ะ หนูเก่งมากๆเลยนะคะ ป๊าป๊าตัดเล็บให้นะคะ เก่ง เอา ทำไมเก่งอะ ว้าว โว้เก่งจัง ว้าวห้าเล็บเลย
ต่อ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 
ห้าเล็บเลย โอ้ยเก่งจัง
ของจริง
เออ ไม่เก่งอะเนี่ย มาให้รางวัลก่อน เฮ้ยต้องมีรางวัลนะทุกคน โอ้ยฟิน ฟินไหม ตัดเล็บต่อไป ตัดเล็บต่อไปเก่งมากเลยใครตัดเล็บเก่ง ไหนไหนไหน นี่กินนี้ก่อนได้ไหม ว้าวเก่งจัง ดูท่าตัดเล็บ น้องเก่งมากเลยนั่งตัดเล็บสบายสบายเลย น้องเก่ง เก่งไหม เอามองกล้องยิ้มสวยๆตัดเล็บแล้วยิ้มสวยๆได้ โอ้ ให้รางวัล
เอาละวันนี้
อร่อยไหม อร่อยมากเลยต่อไปตัดเล็บเท้า เมียมีขาปะ เฮ้ยเมียมีแขนมีขาปะ เมียมือ มีมือและเท้า ต่อไปตัดเล็บเท้า ไหนเดี๋ยวเล็บเท้าสิ เฮ้ยเล็บเท้าโอ้ย ไหนดูเล็บเท้าลูกดิ อุ้ยเนี่ยต้องตัดเลยเนี่ย ว้าว คนสวยเก่งอีกแล้ว จะเสร็จแล้วลูกจะเสร็จแล้ว จู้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 ป๊าป๊าตัด ป๊าป๊าตัด ป๊าป๊าตัดเร็ว โอ้ยเก่งมากเลย ก็จะเสร็จแล้ว ถ้าเสร็จแล้วต้องมีรางวัลนะคะทุกคน เสร็จแล้วทุกคน
มามามา
รับรางวัลนะรับรางวัลรับรางวัล รับรางวัลกับหมามีมัมอร่อยจังเลยเก่งให้เก่ง ตัดเล็บเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้ ฝรั่ง ไหนฝรั่งคำหนึ่ง เก่งมากเลย อ่ะ มัมมัม ไปแล้วนะ บ๊ายบาย คนเก่ง บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย มองกล้องดิ มองกล้อง มองกล้องดิ มองกล้องหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้ม บ๊ายบาย บ๊ายบาย น่าตลกมากเลย <laughs>